สวัสดีครับงวดนี้เจอกันในสูตรหวยเข้าทุกงวด EP ที่28่งวดประจำวันที่1นมิถุนายนพศ2565นะครับตัวเลขเราได้มาแล้วนะครับ473 859 473 859นะครับสลับได้นะครับก่อนอื่นก็ขอให้จับเป็น2ตัวก่อนนะครับ ถ้าสตัวส่วนใหญ่จะแม่นนะครับอาจจะจับ48 7 5 3 9 5 9หรือ58อะไรประมาณนี้ครับสลับไปสลับมาได้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าทุกงวดนะครับถ้าเราจับ2ตัวนะครับงวดนี้ไม่มีศูนะครับไม่มีศตรงตรงในสูตรของเรานะครับ แต่เราก็ฟันไว้นะครับว่าไม่มีสูงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ได้วยนะครับมาเจอกันในคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ